เรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้โจทย์อะไรมาครับสองเศษห้าส่วนแปดนะครับนะ แล้วก็สามหารด้วยสามส่วนสี่แล้วก็หารด้วยเก้านะครับ พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราทำไงครับนะเราก็ต้องทำไงครับ ทำไงครับเราต้องทำตัวนี้นะให้เป็น จำนวนเต็มธรรมดาก่อนนะครับมันเป็นจำนวนคละนะครับแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็กลับเศษเป็นส่วนนะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับเดี๋ยวเราทำไปทีละขั้นนะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะจากสอง เศษห้าส่วนแปดนะครับ นะเศษห้าส่วนแปดก็เป็นเท่าไหร่ครับ สองคูณแปดได้สิบหก สิบหกบวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับสิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะเราก็ได้ยี่สิบเอ็ดส่วนแปดนะครับยี่สิบเอ็ดส่วนแปดหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยสามส่วนสี่ นะหารด้วยเท่าไหร่ครับต่อไปหารด้วยเก้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้โจทย์เราได้มาเป็นเศษส่วนธรรมดาหมดแล้วนะ พอเราอย่างนี้ปุ๊บนะเรามาดูให้ให้ชัดเจนครับ หารด้วยเก้า เก้าเนี่ยถ้าเรามองเป็นเศษส่วนเราจะมองเป็นยังไงนะเก้านี่ก็คืออะไรครับก็คือเก้าส่วนหนึ่งไหม อ่าเก้าก็คือเก้าส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเรามองเก้าให้เป็นเศษส่วนก็คือเก้าส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็น ให้เป็นการคูณนะเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับยี่สิบเอ็ด ส่วนแปดนะครับ คูณกับอะไรครับ คูณกับสามส่วนสี่นะ เรากลับเศษเป็นส่วนของตัวนี้นะของตัวนี้นะของตัวนี้นะให้เป็น ให้เป็นสามส่วนสี่ให้เป็น สี่ส่วนสาม นะ แล้วแล้วตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณก็กลับเศษเป็นส่วนจากเก้าส่วนหนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนเก้า เห็นไหมครับนะมีเทคนิคอยู่ตรงนี้นิดเดียวนะมองให้ออกนะครับแล้วนอกจากนั้นเราก็สามารถจะดำเนินการกันได้แล้วนะโดยการตัดกันนะ ลองดูครับเราทำอะไรได้บ้างนะลองเอาสาม สามหารดีไหมนะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะดีไหมครับสาม หนึ่ง สาม หารได้อีกไหม เจ็ดหารได้ไหมไม่ได้แม่สองอ่ะสองได้ไหมครับสองหารข้างบนได้สอง สอง สี่นะครับสองอะไรครับสอง สี่ แปด ยังหารได้อีกไหมหารได้อีกนะสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะ ยังได้อีกไหมครับ นะไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถจะเอาตัวบนคูณตัวบนได้นะตัวบนมีอะไรบ้างที่เหลืออยู่นะครับมีเจ็ด กับหนึ่งนะกับหนึ่งทั้งนั้นเลยนะเพราะนั้นก็ได้เอาเจ็ดคูณหนึ่งก็ได้เจ็ดถูกไหมครับแล้วตัวล่างนะครับมีสองกับอะไรครับสอง เก้านะสองคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับนะมีสองกับเก้านะครับคูณสองคูณเก้าได้สิบแปด นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้เศษส่วนที่ต้องการแล้วก็คือเจ็ดส่วนสิบแปดนะครับไม่ยากเลยนะครับข้อนี้ นะ ง่ายๆนะสังเกตนิดเดียวก็คือเก้าถ้าเราทำเป็นเศษส่วนก็คือเก้าส่วนหนึ่งถูกไหมนะครับกับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ